เอเปคเปิดตัว Oligio X นวัตกรรมยกกระชับจากเกาหลี ผู้นำเทรนด์ความงามระดับโลกที่แรกในประเทศไทย เอเปค Hospital and Clinics ศูนย์ความงามและศัลยกรรมตกแต่งอันดับหนึ่งของเอเชีย ร่วมกับพันธมิตรระดับโลกจัดงาน APEC Deal of the Year เพื่อขอบคุณทุกความไว้วางใจจากลูกค้าที่ทำให้ เอเปค ก้าวสู่เครือข่ายกว่า 60 สาขาทั่วประเทศ ภายในงานยังตอกย้ำวิสัยทัศน์ของ เอเปค ในการคัดสรรนวัตกรรมความงามที่มีศักยภาพสูงจากทั่วโลก มามอบให้กับลูกค้าชาวไทยก่อนใคร ด้วยมาตรฐานความงามระดับสากลที่เอเปคยึดมั่นมาโดยตลอดค่ะ
ค่ะก็สวัสดีนะคะก็พลอยพัชรพรพิจารณากุลนะคะเป็น Brand Director จาก Apex Hospital and Clinic ค่ะค่ะสำหรับงานในวันนี้นะคะเราได้ร่วมมือกับ ฝั่ง บริษัทระดับโลกเลยก็คือ Origio X นะคะคือเป็นการเปิดตัวนวัตกรรมเครื่องใหม่ที่เอาเข้ามาเลยเป็น Exclusive Launch ที่แรกในไทยกับที่ Apex นะคะก็คือ Origio X ถามว่าคืออะไรเป็นนวัตกรรมที่ สมัยก่อนเนี่ยเรามีเครื่องยกกระชับ ซึ่งตัวนี้เป็นเครื่องยกกระชับที่เป็นมิติใหม่ในแห่งเทคโนโลยี RF ที่มีพลังงานที่สบายผิวกว่า ดีกว่าเดิม แล้วก็ คนไข้เนี่ยมั่นใจในผลลัพธ์ได้มากกว่าเดิมมากๆเลยค่ะ ซึ่งในงานนี้นะคะ APEX เราจัดเป็น ปีที่ 2 ซึ่งต้องขอบคุณทาง Origio X มากๆเลยที่ให้เกียรติเรามาเปิดตัวเครื่องในครั้งแรกในงานวันนี้นะคะ
ก็เครื่องนี้นะคะถือว่าเป็น Monopolar F นะคะนวัตกรรมใหม่นะคะที่สามารถเลือกระดับความลึกได้2 layer นะคะแล้วก็ layer แรกก็คือในเรื่องของชั้นผิวนะคะผิวที่สวยนะคะแล้วก็ในส่วนของการยกยุบกระชับนะคะในส่วนของ Origio X ค่ะ
โอ้โฮบอกเลยค่ะว่าเครื่อง Origio X เนี่ยนะคะเป็น บอกได้เลยว่าเป็นทุกกลุ่มเป้าหมายในตลาดเลยไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นวัยทำงานหรือว่าเป็นผู้บริหารที่อยากมีภาพลักษณ์ที่ดูดีเมื่อมาใช้เครื่องเนี้ยนะคะก็จะทำให้หน้าเนี่ยดูกระชับ firm ขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแล้วก็บอกเลยว่ามาแรงจริงๆในเรื่องของ Origio X นะคะต้องรอดูว่าหลังจากนี้เนี่ยหลายๆที่น่าจะตูมตามกันทีเดียวเลยโดยเฉพาะที่ Apex นะคะเราอยากให้ลูกค้าทุกท่านเนี่ย มาสัมผัสประสบการณ์ใหม่ที่แรกที่เดียวที่ Apex นี่เลยก็ว่าได้ค่ะ โอ้โฮโปรโมชันนะคะบอกได้เลยว่าช่วงนี้เราจัดงานพิเศษที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะวันที่5-9ซึ่งพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วและพิเศษสุดเลยสำหรับคนที่มาในงานเราหรือว่าเห็นข่าวนี้นะคะทั้งเดือนนี้นะคะเดี๋ยวเรามอบโปรโมชันพิเศษก็คือยกกระชับคนละครึ่ง ลูกค้าจ่ายครึ่งหนึ่งเหมือน feel รัฐบาลเลยค่ะ เราเข้าร่วมโปรนี้นะคะ มากันได้เยอะๆเลยค่ะ
ดีใจมากครับ แล้วก็ถือว่าเป็นเกียรติมากที่ได้มาร่วมงานของ APEX นะครับ แล้วก็ยินดีด้วยและเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวเข้าไปทำ Original X แน่นอนครับผม
โอ้ยินดีค่ะยินดีค่ะ
แล้วอย่างเราล่ะคะวันนี้ยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติครับ เพราะว่าก็อย่างที่บอกว่า APEX เป็นคลินิกที่ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงเนี่ยแล้วก็ปกติก็เข้าไปทำบ่อยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็มาร่วมงานครั้งนี้ก็ตื่นเต้นครับ
อย่างปกติเราก็เป็น
ใช่ครับผม
ลูกค้าของเอเปกอยู่
ลูกค้า
โอ้โฮ
แล้ว
เป็นลูกค้าอยู่แล้วครับ
ใช่ครับผม
ค่ะ
ใช่ใช้อยู่แล้ว
Thanks for inviting me. I mean, for this beautiful event. I'm really happy that Apex start the Oligio X. I hope many patients in Thailand can visit the Apex clinic to get the Oligio X treatment.
ค่ะกว่า 30 ปีที่ผ่านมานะคะ APEX เรายึดมั่นในเรื่องของความงามบนพื้นฐานความปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแพทย์ เทคโนโลยี แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญต่างๆนะคะ ซึ่งทางเราต้องขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านที่ทำให้เราเติบโตสู่30 ปี แล้วก็มีถึง 10 สาขาในวันนี้นะคะ ก็อยากจะฝากเชิญชวนทุกท่าน ถ้าเกิดว่าอยากจะทำความสวยความงามหรือทำศัลยกรรมตกแต่งให้นึกถึงที่ APEX เพราะว่าเรายึดมั่นในเรื่องของความปลอดภัยภายใต้คำว่าสวยไม่เสี่ยงจริงๆค่ะ แล้วก็ ฝากติดตามช่องทางของเราด้วยนะคะที่ LINE @ApexBeauty แล้วก็ทางช่องทาง Facebook Apex Hospital and Clinic ค่ะ